สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนโยกังนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาข้ามนะครับ ข้ามธาตุก็คือ ข้ามไฟ10นะครับ ตอนนี้ไฟแค่8นะ วันนี้ซื้อข้ามธาตุมาทั้งหมด3อันยัน3ใบนะครับเดี๋ยวผมใส่เสื้อหลอมก่อนนะครับ ใส่สำนักหลอมเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า จะรอดหรือไม่รอดนะครับใครเข้ามาแล้วก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ ว่าจะทำไฟ10เนี่ยให้มันฟูเนี่ย จะ work ไหมนะครับ กับข้ามธาตุเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้อง full อ่ะนะครับ จะจบที่3ชุดเป้าไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ยังไงก็ต้อง full อ่ะไปเลยครับ ที่ แม่นางจินนะครับ เจ๊จิน เจ๊จิน ขอนะ เจ๊จินนะ ขอนะ วันนี้ทำไฟ10ให้หน่อยนะ จะทำวุฒติดตัวโนโฮให้มัน full นะ ติดไฟ8มานานแล้วนะครับ มา เดี๋ยวมาเตรียมพร้อมกันนะครับ ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ ใครที่ไม่เคย ใครบางคนอาจจะทำเองนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ มา พร้อมแล้ว กดโสมก่อน นี่นะ ไฟ8นะครับ ตอนนี้ไฟ8อ่ะ เราก็กดข้ามเลยนะครับ ข้ามมันจะสุ่ม1ถึง3ระดับนะครับ ก็คืออาจจะไป8แล้วก็10เลย หรืออาจจะไป8แล้วก็แค่9ขึ้น1นะ อ่ะยัง เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะครับ มา อันนี้ยังไม่ได้นะ ผมก็ไม่มีสูตรอะไรหรอกนะครับ ก็คือกดมั่วๆเอาความรู้สึกแล้วกัน อันนี้ก็โอเคนะ เอาเลย เอาโอ้โห ติดครับ ไฟ10โอ้โห แม่งเอ้ย ไฟ9ทำไมมันไม่ติด10ให้ผมวะเนี่ยทำไมไม่ติด10วะ โอ้โห ขึ้นทั้งทีมันขึ้นมา1เอาละ โอ้โห ติดมา1ไม่มันที่ถ้ามันขึ้น2มันก็จะ10แล้วนะครับ มันเพิ่มมา1อะดินะครับ มันสุ่มไง1ถึง3ระดับอ่ะผมซื้อไฟมาเม็ดหนึ่งมา อีกเม็ดหนึ่งมาข้ามครับ ขอให้10ขอให้10นะ อยากจะฟูกับเขาสักทีนะไฟเนี่ยติดไฟ8มานานนานแล้วนะครับ วันนี้ว่างๆก็เลยมาทำไฟ10เองเลยนะครับ ตอนนี้ไฟ9นะ ข้าม1ใบนะครับ มา จินจินอย่าทำร้ายผมนะจินจินจินโอ้โหจินแม่งเล่นกูแล้วจินเหลือ7เลยครับแตกครับโอ้โหเละดูทรงแล้วว่าเละครับโอ้โหเหลือ7นะครับเหลือแค่7นะ เอาแล้วผมก็ต้องบวกสดนะครับให้ถึง8ก่อนนะครับถึงจะข้ามนะผมจะไม่ข้ามตั้งแต่7นะครับส่วนใหญ่เขาจะข้ามเขาจะกดเดี๋ยวซื้อยัน10ใบหนึ่งก่อน ส่วนใหญ่นะครับเขาจะกดให้ถึงไฟ8ก่อนแล้วค่อยกดข้ามนะครับ มานะครับตอนนี้ไฟ7นะครับไฟ7นะครับ สาธุนะจินอย่ามองหน้าอย่างนี้ อย่ามองหน้าอย่างนี้นะจินนะ ยัน10เลยนะ จินโอ้โหจินแม่งเล่นกูแล้วแตกเหลือ0จินเอ้ย จินเอ้ยเล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว ร้านไหนถูกสุดเนี่ย 60M ไม่เอา56น่าจะถูกสุดนะครับ อ่ะโอเคมีแค่3เม็ดก็ดึงมานะครับไฟ57โอเคได้อยู่เอาเราก็ต้องเน้นร้านที่ถูกที่สุดอะ ไฟนะเราต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่าไฟไหมบางคนมันเนียนไงมันชอบเอาธาตุอื่นมาหลอกขายว่าเป็นไฟบางคนรีบดึงอะนะครับมาไล่กันใหม่เลยแล้วกันนะครับตั้งแต่0เพราะมันแตก1ละ2ครับ3ครับ4โอ้โหแม่งเอ้ยกูแตกตรงที่4จินมึงไม่ใช่จินละเดี๋ยวกูจะด่าด้วยนะครับเอาโอ้โหแตกตั้งแต่4มาใหม่ครับ2แล้ว3ครับ ขึ้นไม่ขึ้น4ครับ เดี๋ยวก่อน5นี่ยากหน่อย5ครับมาขึ้น5แล้ว ขึ้น5แล้ว6ไม่6ว่าแม่ง5เองนะครับ1โอ้โหบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ยันตั้งแต่บวก6บวก5ขึ้นไปนะถึงจะใช้ยันอ่ะ หินหมดอีกนะครับเดี๋ยวซื้อหินเพิ่มก่อน 4,000 กว่า M นี่สงสัยโดนถลุงหมดแน่เลยนะครับแค่ทำไฟ8ก็อ้วกแล้วทำไมไม่ติด10ให้เลยวะเมื่อกี้ ขึ้นแค่9เอง ตอนนี้3นะครับ จินเดินไปไหนแม่งเอ้ย4แตกอะไรวะเนี่ย เอาแล้วดูท่าทางวันนี้ไม่ work แล้วผมต้องทำให้ได้ ผมต้องทำให้ได้นะครับผมต้องทำให้ได้นะ มาดิโอ้โหแตกอีกแล้วว่ะ5แตก4แตก ดูสงสัยวันนี้โดนถลุงเงินแค่ไป8ก็ยากแล้วมั้งเนี่ยนะครับเหลือข้ามอยู่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะข้ามตั้งแต่ตอน8เท่านั้นนะเราก็ต้องบวกสดก่อนนะครับบวกสดจนถึงไฟ8นะครับ เรียบร้อยครับไฟ5โอเค ไฟ5แล้วนะครับตอนนี้ไฟ5เฮ้ย เหนื่อยพักขอพักช่วงแป๊บนึง เอายังไงดีนะครับไฟ5ครับมาเดี๋ยวซื้อไฟเพิ่มแล้วกันมานะครับเอาร้านนี้ไฟหมดแล้วนี่หว่านะครับ ตอนนี้ไฟ5อยู่นะ ก็ต้องซื้อแล้วมั้งเนี่ย 60M นะอ่ะไม่เป็นไร ซื้อไปนะครับ600โห10 เม็ด600 ล้าน นะครับ ผมไปเอายัน5มาด้วยเอายัน5มาจากตัวเด็กนะไฟ5แล้วมาใช้ยัน5แล้วกันนะครับ มาเลยครับไฟ6ขึ้น7นะอย่าแตกนะจินนะ อย่าแตกนะอย่าแตก6แล้ว เฮ้ย7กับ8นี่ขึ้นยากนะ ผมใช้แค่ยัน5นะเนี่ย เอาเว้ย เอาดิมาดิ7มาขออีก1จินขออีก1จะข้ามให้ดูขออีก1นะจินนะขออีก1นะครับ7ตอนนี้อยู่ที่7นะขึ้น8เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะข้ามใบสุดท้ายนะครับ เอาเลยโอ้โหเฮ้ยแม่ง โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ขึ้น8ว่ะ นะครับ เรียบร้อยแห้งครับยืนแห้งเหือดครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร วันนี้แหละยังไงมันต้องได้ไฟ10อะนะครับข้ามผมยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะเหลือใบสุดท้ายเพราะเรา ยังบวกสดไม่ถึงไฟ8นะครับ เราก็ยังข้ามไม่ได้นะครับผมแนะนำใครที่จะข้ามธาตุเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ข้ามตั้งแต่ ไฟ8ขึ้นไปนะไฟ8เราค่อยข้ามนะครับ โอ้โหนี่ไงกูว่าแล้วธาตุลม 54M มึงหลอกว่าเป็นไฟนี่หว่าร้านอย่างนี้ระวังนะคุณต้องดูให้ดีก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ซื้อ M แป๊บหนึ่งนะครับ M หมดนะครับ M หมดนะเดี๋ยวทักหาพ่อค้าซื้อ M ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน่าจะไม่ work นะครับเดี๋ยวจะไม่ทันการนะ บอกเลยว่าเนี่ยเงินเหลืออยู่ 2,000 กว่าล้านเอาเลยก็ได้มานะครับเดี๋ยวทักไปแล้วเดี๋ยวรอเขาตอบ 60M ก็ 60M ไม่เป็นไร 10 เม็ด600 ล้าน นะครับเงินผมจาก 4,000 กว่าล้านนะแต่ตอนนี้ M ถูกไม่เป็นไรหรอกนะครับมาครับเริ่มใหม่จากศูนย์เลย 1 ค่อยๆเลยนะตอนเนี้ย2แม่งแตก4แตก5ไม่น่าเชื่อนะครับ3มา4นี่ไงกูว่าแล้ว4แตก1โอ้โหอะไรวะเนี่ย2จิน กูไม่เรียกมึงแม่นางจินแล้วไอ้จินทำไมทำแบบนี้4นะครับ5ดีรอ5ดีรออะไรอ่ะแตกอีกแล้วครับไม่ขึ้น5เลย ถลุงหินไฟนี่ไปกี่เม็ดแล้ววะเนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรผมไม่ได้ใช้ยันนะส่วนใหญ่จะใช้ยันตั้งแต่5ขึ้นไปนะครับ มันเปลืองไงมันเปลืองไง5แล้วมา6ดีรออะไรอ่ะ6ว่าจะสดแม่งไม่มาว่ะเริ่มหัวร้อนมาครับ มาเลยดูวันนี้ผมจะทำไฟฟูได้ไหมต้องรอดูเลยนะครับ อ่ะ เงินหมด เงินหมดจริงๆแล้วนะครับเนี่ย ต้องไปเอาเงินก่อนนะ ตอนนี้ผมทักหาพ่อค้าอยู่นะครับจะเดี๋ยวไปเดวเงินที่โซยัง รอพ่อค้าตอบอยู่เผื่อมันไม่พอไงเดี๋ยวมาซื้อยันซื้อไฟเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ 4,000 กว่าล้านเหลือไม่กี่ตังค์แล้วนะครับ บอกเลยนะ ก็ดูไปกันแบบเพลินๆนะครับมาดูกันว่าทำไฟด้วยตัวเองเนี่ยฟูล10เนี่ยมันจะคุ้มไหม M ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ M ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ขออย่างเดียวอย่าโดนข้ามเยอะเพราะข้ามชุดหนึ่งมันก็ ตก 200-300 นะผมซื้อข้ามมาทั้งหมด3ชุดนะครับ ขึ้น9ไป ชุดหนึ่งนะครับแตกไม่ติดขึ้น10ไม่ขึ้นเหลือข้ามชุดเดียวนะครับเห็นปะ ดูดิว่าข้ามใบเดียวเนี่ยจะรอดไหมนะครับมา ลุยกันต่อนะครับเอา5ก้อนพอ เราต้องพักช่วงนะถ้ารู้ว่ามันเริ่มไม่ดีก็เราก็ต้องพักช่วงนะครับ มาเริ่มตั้งแต่2ใหม่นะครับ3ครับ ค่อยๆแล้วค่อยๆแล้ว4 5 5แล้วนะ ยัน5ก็ได้6มา6แล้ว มาขึ้น7นะลูกพี่ขึ้น7นะ เหลือ1,000 กว่า M เอง ใจเย็นๆจินอย่าสั่นดิจินสั่นผมสั่นไปด้วยดูตัวจินเขาสั่นดิ แม่นางจินอย่าสั่นกูกลัวมานะครับ7มาลูกพ่อ7มา จงมาเลยนะเดี๋ยวตั้งหลักก่อนดูให้ดีก่อน ใส่ยันก่อน มาโอ้โหแตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ยสงสัยวันนี้ไฟ10ไม่น่าเหลือไม่ได้ผมต้องทำให้ได้นะครับ M ยังเหลือก็ต้องทำไฟ10ฟูให้ได้วันนี้นะครับเพราะข้ามยังเหลือ ถ้าข้ามยังเหลือผมก็ไม่เลิกนะเพราะต้นทุนทำไฟ8มันก็คงไม่หนักเท่าไหร่นะครับมันเปลืองตรงหินไฟนี่แหละนะครับกับยัน5ยัน10แค่นั้นแหละนิดหน่อยนะครับ ขออย่างเดียวข้ามยังเหลือผมก็จะเล่นให้สุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ จะจบได้ไหมนะครับกับนะครับอาวุธโนโฮติดตัว150นะครับเวล150บวก10กำลังมาไล่ทำไฟ10นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่ามันจะถึงฝั่งฝันไหมนะครับ บอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพ่อค้ายังไม่ตอบเลยผมจะวิ่งไปเอา M นะเพราะพอดี M หมดนะครับ M หมดนะครับต้องไปเอา M ก่อนนะ บอกเลยนะครับ จินก็เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละนะจิน หรือวันนี้มันไม่ใช่วันของผมวะ เอานะมันต้องใช่แหละนะครับไหนๆก็จะมาทำให้พี่เพื่อนๆพี่ๆดูแล้วนะครับว่า มันเป็นแบบไหนบางคนไม่อยากจ้างพ่อค้านะครับ รู้ว่ามันไม่ค่อย work ก็เราจะพักช่วงแบบนี้นะอย่าไปหวดยาวนะครับ เพราะหวดยาวดูน่าเจ็บหนักมาต่อเหลือ1,000 กว่า M อ่ะ10 ก้อนมาต่อครับผมจะแบบนี้นะเวลารู้ว่าแบบมันเริ่มเละเนี่ยผมจะพักช่วงนะครับ มา1มาใหม่ครับมาใหม่ ดูดิวันนี้จะขึ้น8ได้ไหม ขึ้น8ได้เนี่ยผมกดข้ามเลยติดไม่ติดค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าบอกเลยอาวุธติดตัวโนโฮผมค้างคามานานและไฟ8เนี่ยนะครับ แล้วอาวุธติดตัวอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันจ้างคนอื่นทำยากเราเลยทำเองเลยนะครับกับข้าม3ใบดูว่าจะรอดไหมนะครับ5แล้วครับมาไฟ5แล้ว ไฟ5แล้วเดี๋ยวผมเดลยันแป๊บนึง ผมเอายัน5เพิ่มจากตัวเด็กนะผมเก็บยัน5ไว้เยอะนะในคลัง นะครับ เดี๋ยวเอายัน5ใช้นะ เอายัน5ยัน8เลยดีกว่ามั้งเอายัน7ก็พอแล้วมั้ง ตอนนี้ไฟ5แล้วนะครับ ไฟ6นะครับมาฮะ6แล้ว6แล้วต้อง7นะ เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้7เนี่ยขึ้นยากนะผมบอกให้ เอาใหม่เอาใหม่ แล้วดูจินมันเขย่าตัว จินเขย่าจนผมเหวอหมดแล้วเนี่ยจินอย่าสั่นดิผมสั่นด้วยนะเนี่ย มาดิโอ้โหมาแล้วครับไฟ7ครับอีกเม็ดเดียวเท่านั้น อีกเม็ดเดียวเท่านั้นต้องดึงยัน10นะครับบอกเลยขึ้น8ต้องดึงยัน10นะยัน5ผมว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับมาอีกเม็ดเดียวเราจะมาข้ามกันแล้วนะครับไม่รู้จะติดไหมนะครับขออีกเม็ดหนึ่งนะจินนะผมซื้อยัน10มาแล้วด้วยมา จินอย่านะจินจินอย่าสั่นดิจินอย่าสั่นขออีกเม็ดเดียวจะเป็นไฟ8แล้วผมจะกดข้ามแล้วนะครับ8จงมา8จงมานะ8จงมา ดูไปกันแบบเพลินๆเลยนะครับบางคนแบบเบื่อๆแบบเก็บเวลมาทำของเองก็ดูครับว่าผมจะรอดไม่รอดนะทำไฟ10ฟูๆอย่างนี้นะครับ ข้าม3ใบเท่านั้น มาดิโอ้โหไฟ8แล้วครับเอาละไฟ8แล้วเอาละ มาอันสุดท้ายขอให้ขึ้น10นะเมื่อกี้ใบแรกแม่งก็ข้ามจาก8แต่แม่งไม่ขึ้น10แม่งสุ่มได้9เพิ่มมา1เองใบนี้ขอให้เพิ่มเป็นอีก2นะครับก็8กระโดดไป10เลยมานะครับยันยี่นะครับผมจะใช้ยันยี่นะครับ ขอละจินเอาให้ฟูสักทีเถอะไฟเนี่ย ติดครับโอ้โหติดไฟ10โอ้แม่งเอ้ย ขึ้น1อีกแล้วไฟ9โอ้โห3ใบแม่งขึ้นไฟ9 2อันทำไมไม่ขึ้น10ให้กูวะ เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะนะครับเงินเหลือ300กว่าล้านติดไฟ9อีกข้ามหมดเอายังไงดี ติดไฟ9อย่างนี้แม่งผมว่าข้ามไป10แม่งไม่ work หรือบวกสดแม่งเลยเอาแบบบ้าๆเลยไหม บวกสดเลยไหม ขึ้น10บวกสดเลยไหมจะไหวปะวะ นะครับไม่รู้ใครเขาทำกันหรือเปล่าไปเดี๋ยวผมไปเอา M ก่อนนะครับเดี๋ยวบวก10นี่ ไฟ10ตอนนี้ไฟ9ใช่ไหมมันขึ้นไฟ9 2รอบแล้วข้ามมันไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมบวกแบบสดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวซื้อเป็นยัน25สักใบนะครับจะได้ประหยัดแต่ก็คือไล่ใหม่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมเอา M แป๊บนึง เผื่อเงินไม่พอนะเผื่อแตกก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวเงินไม่พอ300กว่าล้านซื้อหินไม่พอไง มาซื้อมาได้มา 7,000M นะครับ 7,000M ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปเอา ยัน25เลยไม่ต้องข้ามแล้วบวกสดแม่งเลยใช้ยัน25ใบเดียวถ้าแตกก็คือ0น่ะแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวผมเอาอันยัน25แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอพ่อค้าเดลก่อนนะ อ่ะพ่อค้าเดลแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใช้ยัน25เลย ทีเดียวนะ มาได้มาแล้วนะครับยัน25กับไฟ1เม็ดนะครับดูดิว่าผมบวกสดมันจะติดหรือวะบวกสดเนี่ยไม่ได้ข้ามเลยนะถ้าแตกก็เริ่มศูนย์ใหม่อ่ะจาก9เหลือ0อ่ะ ไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้ลองข้ามแล้วมันขึ้น9 2รอบแต่พอข้ามมันไม่ติดอ่ะลองบวกสดดูบ้างนะครับ ลองบวกสดดูบ้างมาจินอย่าทำผมนะบอกเลยนี่9นะครับบวกสดเลยนะไม่ได้ใช้ยันข้ามใช้ยัน25ใบเดียวนะครับเอาแค่นี้พอนะครับมา บอกเลยเดี๋ยวจัดทรงก่อนนะจินนะ บอกเลยนะ ขอละกันใบสุดท้ายนี่ครับ ไหนๆก็9แล้วบวกสดยัน25มาดูกันครับ ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดเฮ้ยเดี๋ยวจัดทรงก่อนจินอย่าเพิ่งเดินดิ อย่าไปไหนแล้วมานี่ มา ใบสุดท้ายนะครับยัน25 1ใบเท่านั้น มาครับเอา เดี๋ยวเตรียมความพร้อมก่อน เดี๋ยวเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ โอ้ยเสียวเว้ยบวกสดใช้ยัน25อย่างเดียวนะครับ ไม่คงไม่ข้ามแม่งแล้วนะครับเพราะข้ามมันไม่ยอมขึ้นให้ผมนี่มัน9 2รอบแล้วบวกสดเลยนะครับ บวกกับจินนี่ถ้าแตกก็เริ่มศูนย์ใหม่อะ ขอเถอะจิน เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใบสุดท้ายใจเย็นๆนะครับผมขอแบบใจเย็นๆนะครับเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ มา เอาเลยโอ้โหติดจนได้ครับไฟ10เรียบร้อยครับผมบอกแล้วโอ้โหบวกสดยัน25ติดเฉยนะครับขึ้น10จนได้ครับนี่ฮะ ข้ามมันไม่ยอมขึ้นเลยบวกใช้ยัน25บวกกับจินแม่งเลยจินให้วะเฮ้ยวันนี้จินให้นี่ครับไฟ10ฟูฟูมาแล้วครับใช้ยันข้ามแค่3ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้เพิ่มขึ้นมาก็คือยัน25อีก1ใบนะครับบอกเลยใน3ใบนี่ขึ้น9ถึง2ใบนะแต่มันไม่ยอมขึ้น10ไงผมเลยแล้วยันข้ามมันหมดผมเลยใช้ยัน25ใบเดียวบวกสดไปเลย ขึ้นจนได้นะครับนี่ฮะไฟ10นะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนี่ฮะ สนุก <laughs> ตื่นเต้นผมนี่ตื่นเต้นเองเลยนะครับ บอกเลยนะครับใครที่อยู่ว่างๆอยากจะลองทำก็ลองทำดูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ ลากันไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับมีอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆนะครับ หรือมีอะไรมาไลฟ์สดหรือว่า ทำคลิปแนวๆอื่นๆ บวกของเนี่ยเดี๋ยวจะมา ลงให้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยวคืนนี้ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise.
ผม ครับ
Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being you.